ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel Cloudy29 ด้วยนะคะ อยู่กับพี่ฟ้าอีกแล้วเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เราเดินทางมาถึง EP ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ใครทราบบ้าง EP ที่ 7 แล้วนะคะ เย้เย้ พี่ฟ้าเนี่ยนึกว่าตัวเองจะเอาไม่รอดตั้งแต่ EP ที่ 3 แล้วนะคะ น้องๆต้องดีใจกับพี่ฟ้าด้วยแน่เลยใช่ไหม น้องๆบอกว่าจะตายได้ไงคะพี่ พี่ยังไม่เคยสู้กับซอมบี้สักครั้งเลย พี่ฟ้าไม่ขอสู้นะคะ เพราะว่ารู้ตัวดีว่าถ้าสู้ไปก็แพ้อยู่ดีนะ สู้ให้พี่ฟ้าหลบอยู่ในบ้านเงียบๆดีกว่านะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราได้ปรับปรุงบ้านของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีกระจกตรงนี้ มีกระจกตรงนี้นะคะ เป็นระเบียง แล้วก็มีกระจกตรงห้องนอนอีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่พี่ฟ้าต้องการเนี่ยคือการเตรียมของเพื่อที่จะไปทำสวนที่หน้าบ้านนะคะ มาเช็คกันว่าเรามีอะไรให้ปลูกบ้าง นี่เรามีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ คงเป็นสิ่งที่เราใช้ปลูกนะ พี่ฟ้าไม่แน่ใจว่าพวกบีทรูทพวกอะไรแบบเนี้ยเขาเริ่มจากการปลูกอะไร อ๋อนี่ไง บีทรูทซีด โชคดีมากๆเลยนะคะ เตรียมไปเลยค่ะ เราจะได้ไปปลูกกัน การที่จะทำสวนผักประจำบ้านของเราเนี่ย สิ่งที่เราต้องการก็คืออันนี้ใช่ไหม3 อันเพื่อมาทำ bucket นะคะ เพื่อที่จะไปตักน้ำ แล้วก็ ไอที่ทำหน้าดินน่ะ ไอที่ถากหน้าดินพี่ฟ้าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ในตัวไม่มีอะไรที่คราฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไม้ไปด้วย โอเค ได้ละ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนซอมบี้เลย พี่ฟ้าตกใจมากเลยนะคะเนี่ย แค่ได้ยินเสียงก็เสียวสันหลังแล้ว นึกว่าเข้ามาในบ้านพี่ฟ้าได้แล้วนะคะ ถ้าเข้ามาได้แล้วเนี่ย คงต้องยอมตายแล้วล่ะค่ะ อ้าวนึกว่าจะสู้ เปล่าค่ะ ไม่สู้นะคะ ยอมตายไปเลย มันเข้าไม่ได้หรอกใช่ไหม มันจะเข้าบ้านเราไม่ได้ เอาพี่ฟ้ายืนบนกระจกได้ด้วยเหรอคะ ข้างล่างมีถ่านด้วย ตรงนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเราจะอดถ่านตายนะคะ เป็นยังไงคะเนี่ยอดถ่านตาย พูดไปเรื่อยนะคะ มองข้างๆแล้วยังเห็นน้ำตกอีก โอ้โห มันจะดีอะไรอย่างนี้นะคะ บ้านพี่ฟ้า โอเค เลิกนอกเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยว เรามาเริ่มทำสวนกัน ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ไปตักน้ำกันเลยค่ะ หวังว่าตรงนี้จะไม่มี monster มากวนพี่ฟ้านะก่อนตักน้ำเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นดินตรงนี้ให้ โอ้ มีอะไรแจ้งเตือนมาเอ่ย พี่ฟ้าลืมปิด Facebook นะคะ ขอโทษทีนะคะน้องๆ โอเค นี่ทำให้พื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบ สี่เหลี่ยมที่เท่ากันนะคะ ไม่ยึกยึกยือแบบนี้นะ โอเค ตรงนี้ด้วยนะคะ พื้นที่โอเคแล้ว ต่อไปเราก็ขุดตรงที่เราต้องการให้น้ำผ่านใช่ไหม ก็คงจะเป็นแนวนี้ เดี๋ยวพี่ฟ้าทดลองเลยแล้วกันค่ะ นี่ตรงนี้ โอ้แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราเดินลำบากนะ ตอนที่เราจะเก็บ ควรจะมีตรงที่เขาลิงก์กันด้วย โอเคค่ะ ไหนดูผลงานสิ ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพืชที่ว่าจะปลูกทั้งหมด ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บบล็อกดินที่เราเอาออกมาก่อน ที่นี่น่าจะมีให้เลี้ยงปลาเนาะ คงจะดีน่าดูนะคะ ดีไหม <laughs> หรือว่าเยอะไปนะคะ การเลี้ยงปลา อ๋อ สิ่งที่พี่ฟ้าลืมคือ เขาเรียกว่าอะไร bucket ใช่ไหม พี่ฟ้าลืมครับ bucket ไม่มีใครเตือนเลย นี่ค่ะ ได้มาแล้ว งั้นเราไปทำการตักน้ำกันเลยค่ะ ออกจากบ้านอย่าลืมปิดประตูทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวมีแขกไม่พึงประสงค์เข้าไป ลงทางไหนดีเนี่ย ที่พี่ฟ้าจะไม่เจ็บตัว อันนี้เจ็บแน่นอนนะคะ ลงตรงนี้ เย่โชคดีที่เราไม่ต้องเดินไปหาน้ำไกลๆเลยค่ะ เดินขึ้นข้างบนกลับไปที่เดิม แต่ลำบากตรงที่บ้านเราอยู่บนเขาแล้วเนี่ย เราจะต้องเดินขึ้นขึ้นลงลงตลอด ตรงนี้รำคาญตาจังเลย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ จะได้ขึ้นมาง่ายๆ โอเคเรียบร้อย เอาน้ำมาใส่เลยค่ะ โอ้ถังเดียวอยู่เลยนะคะยังเหลือตรงนี้อีก ถ้าพี่ฟ้าเอามาใส่อีกมันจะเต็มไหมอะ ไหนลองตักตรงนี้ดิอ๋อตักน้ำตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ ไม่เป็นไรโอ้ทำไมเสียงแหบ ไม่สบายอีกแล้วเหรอเนี่ย ขอโทษนะคะแอบเสียงแหบไปนิดนึง ลงไปตักอีกรอบเราน่าจะได้ตักสักประมาณ3รอบนะคะถึงจะโอเค เยอะไปไหม น้องๆบอกเวียนหัวแล้วนี่มันขั้นบันไดอะไรกันนะคะ เดี๋ยวไว้ อะไรเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย เรามาทำทางขึ้นบ้านสวยๆกันดีกว่าค่ะแบบนี้พี่ฟ้าเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอเคเรียบร้อยนะคะ เอา ต่อไปเราก็พรวนดินกันเลย อยู่ไหนเอ่ยที่พี่ฟ้าทำไว้ นี่ โอเคค่ะ แถวนี้ก่อน น้ำมันจะต้องทั่วถึงใช่ไหมเอาอีกแล้ว จะแจ้งเตือนอะไรนักหนา เอางี้ดีกว่าพี่ฟ้าขออนุญาตไปปิด Facebook แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาต stop เกมแป๊บหนึ่งค่ะ เอ้ย มัน stop ไม่ได้ดิโปรแกรม Action น่ะลืมตัว ใช่ไหมเพราะว่าถ้า stop แล้วอ่ะมันจะกดยังไงอ่ะ มันจะกดหยุดไปเลยนะคะพี่ฟ้าเคยพลาดอยู่ครั้งหนึ่ง ปล่อยให้เขาแจ้งเตือนไปนะคะเราไม่ต้องสนใจ เรากำลังเล่นเกมอยู่นะคะ อ้าวตรงนี้ โอเคเดี๋ยวลองเลยแล้วกันค่ะ นี่ ทำไมตรงอีกอันเข้มอีกอันอ่อนนะคะสีของดินที่เราพรวนมันขึ้นอยู่กับน้ำด้วยใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ โอ้ยตรงนี้ยังไม่พรวนจะไปใส่ได้ไงนะคะ เบลอไปแล้ว เย่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยหรือยังน้องๆ เห็นอย่างนี้แล้วอยากเรียนวิชาเกษตรเลยนะคะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมวิชาเกษตรหรือว่ามีแค่รุ่นพี่ฟ้า จะบอกว่าตัวเองแก่อย่างนั้นเหรอไม่นะเขายังไม่แก่นะ มีใครยังเรียนวิชาเกษตรกรเกษตรกรรมหรือเกษตรอะไรอยู่บ้างคะ หรือว่ามีพี่ฟ้าที่เคยเรียนคนเดียว <laughs> แอบบ่งบอกยุคบ่งบอกสมัยนะคะเนี่ย โอเคเรียบร้อยตอนนี้นะคะน้ำก็ โอเคเลยแล้วก็นี่แป๊บเดียวโตขึ้นมานิดนึงแล้ว อะไรจะเจริญหูเจริญตาขนาดนี้นะคะ แล้วตอนเช้าเนี่ยตื่นมาแล้วก็จะเห็น เขียวชอุ่มอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ที่พี่ฟ้าตีตกไปนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสวนขนาดจิ๋ว แล้ว plan ต่อไปของพี่ฟ้าคืออะไร พี่ฟ้าจะทำที่เลี้ยงน้องไก่อยู่ข้างๆฟาร์ม ออร์แกนิกของพี่ฟ้าเลยนะคะ เอาตรงนี้แล้วกัน เราจะเลี้ยงไก่เป็นพื้นที่เล็กๆ เอาไว้เก็บไข่นะคะ โอเค เรามาเคลียร์พื้นที่รอกันเลย อันนี้หญ้าเน่าหรือเปล่า ทำไมสีเขียวแบบนี้นะคะ ตรงนี้แล้วกันค่ะ แค่นี้พอไหมเอ่ยคอกน้องไก่ น่าจะพอนะคะ เดี๋ยวตีตรงนี้ออกนิดนึง พื้นจะได้เรียบเสมอกันนะคะ เริ่มใหญ่ไปไหม ไก่มีแค่2ตัวเอง เก็บให้หมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปครับ รั้วในบ้านกันก่อน เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะคราฟ พี่ฟ้าต้องเตือนความจำตัวเองก่อนว่า มันคราฟยังไง <laughs> ลืมอีกแล้ว เคยเปิดดูอยู่นะคะ แต่ว่าแอบลืมนิดนึง อย่างนี้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องมีอันนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย หรือว่าใช่ เอาใหม่ใหม่ พี่ฟ้าต้องมีไม้สติ๊กหลายๆอันก่อนใช่ไหมคะ ไหนลองสิ นี่ได้มาแล้ว อันหนึ่งนะคะ มันจะมีสลับกัน แล้วถ้าเราใส่แบบนี้ แบบนี้ เราก็จะได้ อ๋อ นี่เป็นเกตนะคะ เป็นทางเปิด อ๋อ โอเค พี่ฟ้าเข้าใจแล้วค่ะ ทำทีละเยอะๆไปเลย อ้าว ไม่พอนะคะ ไม่เป็นไร ทำไม้สติ๊กเพิ่ม นี่ ใส่ไม้เพิ่มไปอย่างละ2เลยค่ะ 12 พอไหมคะ ถ้ายังไม่พอเราก็ทำเพิ่มอีก อย่างละ2เหมือนเดิม นี่โอเคค่ะ เดี๋ยวลองอะไรนะคะ เดี๋ยวลองไปทำก่อน ขอเดินย่ำหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ อันที่มันเป็น แบบนี้ เขาเรียกว่าอะไร รั้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ นี่เริ่มเย็นอีกแล้วเหรอเนี่ย พี่ฟ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวแล้วเราจะใส่ไอ้นี่ยังไงอะ ทางเข้าอะ อันนี้ออกไปก่อนนะ หรือว่าตี ใช้นี้ตีก่อนพี่ฟ้าขี้เกียจเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่แล้วเราก็เอาเกจมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมใส่ไม่ได้เอ่ย อ๋อนี่ไงขวาน หรือว่าเราจะต้องเอาประตูวางก่อนใช่ไหมคะ คงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้คิดแบบมั่วๆนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองวางประตูก่อน อันนี้เป็นประตู แล้วก็ลองวาง ก็ต้องออกไปเข้าไปวางข้างในไหม มันจะได้แบบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็ทุบทิ้งไปเลย เราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องการที่กั้น เพราะว่า อ๋อ หรือว่าน้องไก่จะออกได้คะเนี่ย กั้นดีกว่าไหม น้องไก่จ๋า กั้นดีกว่าค่ะ อ้าว หมดแล้วเหรอ อ๋อ ยังไม่หมด แต่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะ เห็นอะไรขาวๆ เดี๋ยวเราลองเอาอันนี้ไปล่อไก่สิ นี่เข้ามาแล้ว เข้ามาอย่างไวเลยน้องไก่มานี่แล้ว เอ้า พี่ฟ้าเข้าผิดทาง น้องไก่ มานี่แล้วค่ะ เอ้ย มานี่ มานี่ อุ๊ย ไก่ยักษ์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือว่าไก่สามารถกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำลายมันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่งั้นเนี่ยไก่ก็จะหนีจากเราไปได้นะ อ่ะ ตรงนี้ออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะต้องรีบเข้าบ้านแล้ว มันเป็นเวลากลางคืน กลางคืนอะไร กลางคืนแล้วนะคะ เย้ย โอเค น้องไก่ <laughs> ขอโทษนะคะที่ต้องอยู่คนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ฟ้าจะรีบไปหาเพื่อนมาอยู่ด้วยให้ได้เลยนะคะ แต่โชคดีไหมน้องๆสังเกตไหมว่าพี่ฟ้ายังไม่เจอซอมบี้ที่ ขึ้นมาถึงบ้านของเราได้เลยนะคะ มีแต่อยู่ข้างล่าง คืออะไรอะ เขาขี้เกียจหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยว เขาขี้เกียจเข้ามาบ้านเราหรือเปล่า ก็ดีนะคะ มันอาจจะสูงไป โอเค ตอนนี้อาหารเราลดลงไป2หลอดละ เดี๋ยวหาอะไรทานกันก่อนดีกว่าค่ะ มีไก่แล้ว พี่ว่าจะทำไก่ย่างดีไหม แล้วไข่มันเผาได้ไหมอะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทำอาหารนะ เผาไข่จะเป็นยังไงเอ่ย ลืมทาน ลืมทานนะคะ เอาถ่านมาด้วยสิ โอเค ใส่ถ่านไปเลยค่ะ เผาไม่ได้ เตานิ่งขนาดนี้แสดงว่าไข่เนี่ยเผาไม่ได้นะคะน้องๆ ใครเคยกินไข่เผานี่คือถือว่าแปลกนะ นี่ เรียกว่าย่างดีกว่า เผามันดูแปลกๆไปนะคะ แล้วข้างล่างมีอะไรที่เราจะย่างได้อีก อ๋อ พี่ฟ้าลืมปลูกบีทรูท ลืมปลูกบีทรูทไปเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พวกนี้โตก่อน แล้วเราค่อยปลูกทีหลังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย พี่ฟ้ามีแพลนว่าเดี๋ยวเราจะ เลี้ยงไก่ไปแล้ว แล้วเราก็จะเลี้ยงวัวบนเขาด้วยนะคะ เราจะได้รีดนมกันง่ายๆ แต่ว่าพี่ฟ้าก็คิดหนักตรงที่ว่าเราจะล่อวัวขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไง ใช้คำว่าล่อวัว <laughs> น่ากลัวมากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็คงล่อจริงๆแหละ ใช่ไหมต้องเอาข้าวไปล่อ ก็ เราจะล่อวัวขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงเนี่ย ต้องรอดูความพยายามของพี่ฟ้านะคะ ว่าพี่ฟ้าคนนี้จะทำได้หรือเปล่า <laughs> ตาโตมากเลย โอเค เริ่มไปกันใหญ่แล้วนะคะ ไก่ย่างเสร็จแล้ว ทานกันเลย อึ๊บ งำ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 อ้าว ทำไมมันไม่ทานให้พี่ฟ้า อ๋อ ต้องกดค้าง นี่ หลอดอาหารเต็มแล้ว มีแรงเลยค่ะ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะก็มืดแล้ว และสิ่งที่พี่ฟ้าได้ทำไปสำหรับคลิปนี้ก็คืออะไรเอ่ย การปลูกผักออร์แกนิก อันนี้พี่ฟ้าจะเรียกว่าฟาร์มออร์แกนิกนะคะ แห่งอาณาจักรของเรานะคะ เป็นฟาร์มเล็กๆ แต่ว่ามีความภาคภูมิใจเพราะว่าพี่ฟ้าทำเองหมดเลยกับมือนะคะ แถมยังมีไก่อีกตั้งตัวนึงนะ โอเค เดี๋ยว EP หน้านะ พี่ฟ้าจะมา ล่อไก่ล่อวัว เอางี้ EP หน้าเราจะมาล่อไก่ล่อวัวกันนะคะ ให้ขึ้นมาบนนี้แล้วก็มาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราดีไหม โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ฟ้าต้องขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี ชื่อว่าพี่ฟ้าทำฟาร์มออร์แกนิกครั้งแรกเลยกันนะคะ โอเค ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาล่อไก่ล่อวัวกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณมากจริงๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ